เรามาแข่งรถกันดีกว่าชายเกิลวันนี้
เอาสิบันนี่
สวยเปล่าโอ
โห ยยังสว้ยเลยอะรถคันเนี้ย
วันนี้อย่างกับวันพักผ่อนของเราเลยนะชายเกิล
ใช่เลยบันนี่มันคือวันพักผ่อนนี่เอง
เย้นานๆทีเราจะได้มาวิ่งเล่นในสนามหญ้าอันโล่งกว้างอย่างนี้บ้างแข่งกันดีกว่าชายเกิลมา
โอ้ โอเค ว่าแต่เราจะสตาร์ทตรงไหนกันดีล่ะบันนี่
ไม่รู้มาเริ่มกันเลยดีกว่าชายเกิลเธอมาอยู่ใกล้ๆฉันก่อน
มาเรามาสตาร์ทที่เดียวกันตรงนี้เลย
ได้เลยตรงไหนชายเกิล
ตรงนี้แหละ
ขยับมาใกล้ๆดิ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค
โอเค ใครไปถึงสุด map ก่อนคนนั้นชนะหนึ่งสองสามไป
บาย
วู้ ตัดหน้าชายเกิลตัดหน้าตัดหน้า
ว้ายอย่าอย่าอย่า
นี่แน่
เฮ้ยนี่มันเป็นแผนการเธอหรือเปล่าเนี่ยอ่า
อ่าแน่จริงก็มาตัดหน้าฉันให้ได้สิโอ้ชายเกิลเธอจะตัดหน้าฉันเหรอโอ้
อ่าคอยดูนะคอยดูนะเออ
ย
โอ้ยดูข้างหลังสิยังสวยบันนี
ชายเกิลเธอ่ จะตัดหน้าจริงแล้ว
นี่ชนไปเลย้โอ้ย
ว้า ยโอ ยเธอก็ขับเก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยไล่บี้ฉันอีกแล้ว
โอ้ย เฮ้
เฮ้ยสุดยอดจริงเลยชายเกิลว้า
ย เฮ้
ยได้เลยชายเกิลตัดหน้าชายเกิลดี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 ว้ายสุด
ย ว้ายโอ้ย
map แล้วโอ้โห
โอ้ย
ในที่สุดเราก็มาถึงสุด map ไปขับกลับไปที่แท่นตรงกลางดีกว่า
โอเค
ไปกันชายเกิลวู้
ไปกันเลย
ชายเกิลตามมานะ
จ้า
ตามมาเลยโย
โอ้ฉันกำลังตามไปแล้ววันนี้
โอ้โหวันนี้สนุกเนอะชายเกิลเนาะ
ใช่มันสนุกมากเลยอะบันนี่
ว้าย
เฮ้ ยเป็ดหัวลำโพงมาบันนี
โอ้โหเป็นวัน่พงมาจากไหนเนี่ยอยู่ๆก็มาจับฉันกินบนรถเลยชายเกิลว้ายมันกำลังวิ่งมาแล้วชายเกิล
เฮ้ย เอ้ยอย่าเข้ามานะนี่เนี่ยเฮ้ย
อุ้ยไม่ได้การละ
เออ
อยู่ๆเป็ดหัวลำโพงก็เข้ามา
โอ้
นี่แน่มาชายเกิล
ไม่นะ โอ้ย
ฉันจะยิงอาร์ พี จี ไปช่วยแล้ว
ยิงมาเลยบันนี่
โอ้โหอยู่ๆเป็ดหัวลำโพงก็มามาได้ไงเนี่ยว้ายวิ่งเร็วมากเลยอะนี่แน่บังอาจมาทำลายความสุขของเรา
เฮ้ย ใช่ทั้งทั้งที่วันนี้เป็นวันพักผ่อนนี่นา
ใช่โอ้โหมาได้ยังไงเนี่ยเป็ดหัวลำโพง
ดีๆก็ออกมาแถมวิ่งเร็วอีกต่างหากเนี่ย
นั่นนะสิไปได้ยังไงที่เป็ดหัวลำโพงออกมาตรงนี้ในเมื่อเราจัดการเป็ดหัวลำโพงไปเกือบหมดแล้วนะ
อืม ใช่บันนี่ไม่น่าเชื่อเลยมันจะยังหลงเหลืออยู่อ่ะ
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยบันนี่เธอโยนลูกโป่งน้ำใส่เป็ดหัวลำโพงมันจะเป็นไรไหมเนี่ย
โยนผิดนี่ลูกโบก็นี
โอ่้
นี่ นี่เผาเผาไงล่ะ
โหย <laughs> เป็นเป็ดหัวลำโพงย่างไปเลย
ชายเกิล นี
ว่าไง
่
โอ้โห
นี่แน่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 ฮะว้าย
โอ้ย โดนกินเลย้อะ
โอ ยสู้ไม่ได้โอ้ยว้าย
เฮ้ยนี่นะนี่นี่นี่ใช้เกาจัดการให้เองระยะประชิดขนาดเนี้ย
โอ้โห โอ้ยมันโหดมากเลยเนี่ย
เอ้า ไม่รอดแน่
ฝากด้วยชายเกิลฮ่าเอาสิเอาสิ
อืมเอาส
สู้กับชายเกิลของฉันินะหืม
อา อาร์ พี จี สักหน่อย นี่แน
นี่แน่่
บันนี้เธอยิงอะไรทางนู้นน่ะ
นี
สายฟ้า ว้ายโอ้โหย
่ ไงล่ะเป็ดลำโพงตาย
ฉันก็ตายด้วยเนี่ย เป็นหัวลำโพงยังเดินอยู่เลยบันนี่
<laughs> ไปจัดการโอ้โห
อุ้ย
ยอมใจเขาจริงๆเลย
มันแข็งแกร่งจริงๆเลยอันนี้ขนาดเราจัดการไปเยอะแล้วนะเนี่ย
นั่นนะสิ
โอ้ยเลือดยังลดไม่เท่าไหร่เลยอะนี่บันนี่เธอล่อมันไว้เลย ให้มันอยู่ในสายฟ่้า
นี ได้เลยรอให้เป็นไงล่ะ
เออ
โอ้โห
เฮ้ย
สู้เขาไม่ได้จริงๆเลยเจ้าเป็ดลำโพงตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ย มันนิ่งไปแล้ว ว้ายโอ้ยเมื่อกี้มันหลอกล่อให้ฉันตายใจ ฉันก็คิดว่ามันนิ่ง
นั่นนะสิ
เฮ้ยบันนี่ดูสิมันนิ่งอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยนี่มันเป็นแผนการของไอ้เจ้าเป็ดหัวลำโพงแน่เลยอะเฮ้ยมันไม่สนใจฉันแล้วบันนี่
โอ้ย นี่ ฮ่าฮ่า
อ่า ถึงเวลาของเราแล้วแหละ เพราะฉะนั้นจัดการมันด่วน
นี่แน่ไงล่ะเจอบันนี่ไปหน่อย
ฮ่า นี่นะตายซะเถอ่ะ
นี ฉันว่าไม่มีตัวไหนถึกกว่านี้แล้วนี่แน
ฉันก็ว่างั้นแหละ
่ฮ่าฮ่าฮ่าเปรตหัวลำโพงก็สู้ปืนของบันนี่ไม่ได้หรอกเหลืออีกนิดนึงมันจะตายแล้วชายเกิล
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เราต้องช่วยกัน อาร์ พี จี ต้องมาแล้วโอ้
นี่ไงล่ะตายไหมตายไหม
โห ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว เย
เย้้
โอ้โห
ในที่สุดมันก็ตายแล้วเราก็มาเล่นรถเหมือนเดิมดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่่า
ใช ถึงเวลาแห่งความสนุกของเราแล้วบันนี่
เย
เย่เย่เย้่
นี่รถชายเกิลนี่รถฉันป้ายชายเกิลเล่นกันอีกครั้งดีกว่า
อ้าวทะยานลงไปข้างล่างเลย
ตามมานะจ๊ะชายเกิล
โอ
โว้
้
โอ้โหศพบันนี่ยังอยู่อยู่ตรงนี้อยู่เลยชายเกิลดูดิ
<laughs> ฉันเห็นแล้ว
โอ้โหบันนี่โดนเปรตหัวลำโพงกินหัว
โอ้ยบันนี่เธอมีสองร่างเหรอเนี่ย
<laughs> ฉันว่าเราจัดการเปรตหัวลำโพงไปมันก็คงไม่กล้าหือเราอีกต่อไปแล้วนะชายเกิล
อุ้ยบันนี่ หัวเธอขาดจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย เงาอะไรตะคุ่มตะคุ่มข้างบน
เว้ยอะไรขาวๆเนี่ย
เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยชายเกิล
นี่มันยักษ์อะไรจากไหนอะบันนี่
นี่มัน The Great Mother Megaphone นี่นามันคือเปรตหัวลำโพงตัวใหม่โอ้โหเสียงมันดังน่ารำคาญมากชายเกิล
โอ้ย ใช่บันนี่ฉันขยับไม่ได้เลย มันพยายามเหยียบฉันอยู่
ชายเกิลหนีไปโอ้มันเหยียบชายเกิลแล้ว
ว้าวโอ้ฉันตายข้างศพเธอเลยบันนี่
บันนี่กำลังวิ่งหนี
อุ้ยบันนี่เธอหนีทันหรือเปล่า มันกำลังจะตามเธอไปแล้วนะบันนี่
ชายเกิลช่วยด้วย โอ้ยชายเกิล
โอ้ยบันนี่เธอหนีไป เฮ้ย มันพยายามปล่อ้ยเสียง
โอ ยมันปล่อยเสียงใส่ชายเกิลแล้ว
โอ้ย ปากมันใหญ่มากเลย ทำไมมันไม่สนใจบันนี่เลยล่ะ แต่มันสนใจชายเกิลอย่างเดียวเลยเนี่ย
อ้ายเสียงมันดังน่ารำคาญมากเลย
โอ้ย เว้ ยโอ้
ไม่
ยมันเหยียบชายเกิลอีกแล
มันกระทืบชายเกิลแล้
้
ว
ว
โอ้ยมันพ่นเสียงใส่บันนี่อีก้แล้ว
โอ ย โอ้ย บันว้ายอยู่ดีๆชายเกิลก็ไปอยู่ในปากมันน่ะ
โอ้ย
บันนี่
มันดูดชายเกิลเข้าไปในปากหูยเลือดเต็มเลยชายเกิลดูสิว้า
ใช่ มันกำลังพยายามกัดกินชายเกิลอยู่
มาชายเกิลฉันจะช่วยเธอเอง
เฮ้ย
นี
บันนี่เธอมาช่วยฉันหน่อย
่โอ้โห
เฮ้ย
ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยตอนนี้ฉันติดอยู่ในปากมันเรียบร้อยแล้วไม่สามารถออกไปได้เลยบันนี่
โอ้โหนี่มันตัวแม่ของเปรตหัวลำโพงนี่นาชายเกิล
เฮ้ยแต่บันนี่ฉันใช้อาวุธปืนได้ฉันจะอัด อาร์ พีจี
นี่แน
เข้าไป่เลย
ฉันยิงปากมันเรียบร้อยแล้วชายเกิล
นี่แน
โอ่
ว้า
้เธอฆ่ามันได้
วโอ้ย
ไม่ศพชายเกิลลอยละลิ้วเลยฉันจะช่วยเอง
บันนี่เธอมารับฉันหน่อยอุ้ย
โอ้โหรับไม่ทันชายเกิลโอ้โหตกลงเธอตายกับ อาร์ พี จี หรือตายกับ
ฉันตายเพราะตกลงมาเนี่ยแหละบันนี่
<laughs> โอ้ยชายเกิลกว่าจะจับมันได้เนื้อตัวฉันสะบักสะบอมไปหมดเลย
โอ้โหเลือดเต็มตัวไปหมดเลยอะโอ้โหแล้วดูข้างหลังเธอสิ
โอ้ ย ไอ้ตายแต่ฉันยังอยู่ดีไหมชายเกิล
โอ้โหเมื่อกี้เธอได้เข้าไปอยู่ในปากมันแบบฉันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหมันดูดฉันไปเมื่อกี้แต่ตอนนี้เนี่ยฉันทำให้มันเชื่องแล้วนะโอ้โหกว่าจะจับให้มันนิ่งได้นะลำบากน่าดูเชีย
บันนี่ฉันว่าเราต้องมาดูลักษณะมันแล้วแหละทีเนี้ย
ใช่เราลอยขึ้นไปดูกันดีกว่า
ในเมื่อมันอยู่ใกล้เราขนาดนี้อ่ะ
โอ้โหท้องใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหแถมยังซี่โครงเนี่ยโอ้โหชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลยโอ้โหแถมกลิ่นปากนี่รุนแรงมาก ขนาดตัวนี้ก็ใหญ่กว่าเปรตหัวลำโพงธรรมดาเยอะเลยนะชายเกิลดูจากสรีระภายนอกของมันแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นบรรพบุรุษของเปรตหัวลำโพงก็เป็นได้โอ้โหดูเปรตหัวลำโพงตัวปกติดิ
โอ้ยเป็น
ตัวเล็กกระจิตลิดมากเลยอ่ะ
อย่างกับมดเลยอะเมื่อเทียบกับตัวเมกะโฟนเนี่ย
ใช่ ถูกต้องแต่ว่าเลือดของเปรตหัวลำโพงตัวธรรมดานี้สูงกว่านะ
เลือดของเปรตหัวลำโพงตัวธรรมดาคือหนึ่งแสนแล้วเจ้าเมกะโฟนล่ะ
ใช่ เจ้าเมกาโฟนเนี่ยน่าจะ หกหมื่นห้าพัน หรือ หกแสนห้าพัน นะชายเกิล
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันน่ะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะจับมันเสกออกมาอีกหนึ่งตัวอุ้ยหกแสนห้า
เอ้ยหกแสนห้าบันนี่
เยอะกว่าเปรตหัวลำโพงตั้งหกเท่าแน่
โอ้โหนี่มันเป็นตัวแม่จริงๆเลยบันนี่
โอ้ ย แต่ตัวเนี้ยจับได้แล้วเราต้องทำการทดลองสักหน่อยนะอุ้ยดูสรีระภายนอกสักนิดหนึ่งดูคอมันดิตัวกระดูกสันหลังมันยาวลงมาถึงข้างล่างเลยนะเนี่ยตัวที่ยังอ้วนกว่าปกตินะครับแล้วก็ปากนี่มีกลิ่นเหม็นเวลามันกลืนเราลงไปในคอนะเราจะติดอยู่ตรงที่ปากมันคราวนี้เราก็จะช่วยมันแปรงฟันได้
เอ้ยนี่ไงบันนี่บันนี่เธอแปลงข้างนอกเดี๋ยวฉันแปลงข้างในนะ
<laughs> ชายเกิลเราลงมาดูวิธีการเคลื่อนไหวของมันดีกว่าเร็ว
<laughs> โอเคโอเคโอเค
การเคลื่อนไหวของมันมีทั้งหมดเก้าแบบด้วยกันท่าแรกนะครับก็คือท่า bite off โอ้โหมันคว้าไปกินกินกินโอ้โหดูปากมันดิโอ้โห
โอ้ นี่ไง โอ้ยใหญ่เบอร์อะ
แล้วก็กลืนลงคอไปแล้วนะครับท่าที่สองเป็นท่า idle นะครับก็คือท่ายืนปกตินิ่งๆท่าที่สามคือท่า lunge ยังไงครับท่า lunge
มันกำลังดูดเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่อาจจะเป็นท่าดูดกันเข้าไปนะครับดูดระยะไกลไปท่าที่สี่เป็นท่าวิ่งนะครับโอ้ดูพุงมันต้มเตี้ยมมาก
<laughs>
ท่าที่ห้าเป็นท่า stomp ก็คือกระทืบใส่โอ้โหท่านี้ชายเกิลโดนตลอดเลย
โอ้ย ท่านี้แหละเกิดทีไรก็โดนเหยียบตลอดเลย
ใช่โอ้ท่าที่หกคือท่า suck in นะครับก็คือท่าดูดโอ้โห
โอ โอ้แต่
ถ้า summon ท่าต่อไปครับนี่ก็ไม่มั่นใจนะครับท่า summon คืออะไร
เอ็นหัวไปด้านหลังนะบันนี่ดูสิ
ใช่ แล้วก็ท่าสวิงหนึ่งก็คือตบเพรี้ยแล้วก็ท่าสวิงสอง
เออ ตบอีกเพี้ย
ตบเพรี้ยโอเคตอนนี้จบแล้วนะครับ
เพี้ยซ้ายเพี้ยขวากันไปเลย
แต่ที่รู้ตัวนี้โอ้โหดูยังไงก็เท่กว่าเปรตหัวลำโพงตัวธรรมดาแน่นอนนะครับ
ใช่ดูเท่กว่าเยอะมากด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าขนาดเนี้ย
เท่านี้เราก็รีวิวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการเคลื่อนไหวของมัน <laughs> ฮ่าส่วนเจ้าตัวนี้เราจะไปทำการทดลองอะไรอีกคอยดูกันดีกว่าฮ่าวันนี้จับมันได้เรียบร้อยแล้วสบายใจ
เฮ้ใช่ทีนี้เราก็เล่นเลย
โอ้ ยไม่ใช่แล้ว ชายเกิล
มันอาละวาดอีกแล้วโอ
วายมันดูดบันนี่เข้าไป้ อ่ะ
บันนี่